เลี้ยง
ตะกี้คนว่าผมเป็นบ้าเบิดทีบนะครับ
<laughs>
เลี้ยงตั๊กแตนคนว่าผมเป็นบ้านะครับ
อืมครับ
ก็พอแต่เฮ็ดมีรายได้ก็ มีรายได้ มาแน่แล้วก็เพิ่นประสบผลสำเร็จเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดตามผมก็คือเห็นเขาเลี้ยงนะครับก็เลยว่าเบิ่งก็น่าว่าเขา เห็นเพิ่นเลี้ยงก็เลยว่าเลี้ยงจังไดมันจังอยู่ได้เลี้ยงจังไดมันจังรอดนะครับก็เลยทดอันดับแรกก็เลยลองซื้อไข่มาเบิ่งซื้อไข่มาขีดห้นึ่งนะครับ
โอ ขีดหนึ่งจักบาทครับขีดหนึ่งครับ
ขีดหนึ่ง1,000ครับ
ขีดละพัน
แม่นครับขีดละพัน
บาท
กิโลละ10,000 บาท
กิโลละ10,000 บาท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 ก็คือว่าที่มาจากร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
ก็ แม่นครับ
ก็เอาไข่มาจากไหนครับอันนี้
เอาไข่มาจากพี่ๆในกลุ่มอันเพจนะครับ
กลุ่มเพจ
ครับ
อ๋อ
ในกลุ่มเพจบัดนี้ทดลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ
ลองเลี้ยงเบิง
เห็นเขาว่ามันบ่ได้เลี้ยงยากนะครับมันให้มันน้ำก็บ่ได้ให้หัวอาหารก็บ่ได้ให้ให้แต่หญ้า
ให้แต่หญ้าอย่างเดียว
ให้แต่หญ้าอย่างเดียวครับ
โอ้หาแต่หญ้าให้กินพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวโอลูกเสือช่องตามรอยเกษตรได้แล้วครับพี่น้องครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิงอีกอาชีพหนึ่งนะครับถือว่าเป็นอาชีพมาแรงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมเลี้ยงกันหลายครับพี่น้องครับ อลังการงานตั๊กแตนครับพี่น้องครับโอ้ยเพิ่นนะครับเพิ่นเลี้ยง ครับในกระสังถือว่าบ่ใหญ่ครับในเนื้อที่2 คูณ 4 เมตรครับพี่น้องครับ ตั๊กแตนเต็มเบิดเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของไหมครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า ที่มาที่ไปเนี่ยเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนยังไงครับ เลี้ยงแบบใดให้มันรอดให้มันใหญ่ได้ขายครับพี่น้องครับ โอ้ย ใบกล้วยก็มีให้มันกินครับพี่น้องครับ
ใบไผ่ก็กิน
ใบไผ่ก็กิน
ใบไผ่ต้นไผ่
ต้นค้อยก็กินเบิด โอ้เลี้ยง ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นกินไอ้ พืชกินผักกินต้นไม้กินหญ้ากินได้ทุกแนวครับพี่น้องครับ ไม่ต้องหาหัวอาหารยากครับให้เพิ่นกินตามมา ธรรมชาติได้เลยครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับผมเดี๋ยวไปทำความรู้จักแล้วก็สอบถามเจ้าของเพิ่นเลี้ยงครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผม
ผมนายอนุชิตขนานไพ่นะครับหรือเอิ้นชื่อเล่นกะเลขก็ได้นะครับ
เซเล่นะครับเนาะ
ครับก็มื้อนี้นะครับผมก็ได้มีอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริมนะครับจากงานประจำนะครับตอนนี้ก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างมาแรงนะครับก็เป็นอาชีพเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ
ครับ
ผมก็ เป็นคนอยู่หอนี่แหละครับแต่ว่าพื้นเพก็เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับก็เลยมาเฮ็ดอาชีพเสริมหลังจากงานประจำก็คือเห็นเขาเลี้ยงนะครับก็เลยว่าเบิ่งก็น่าว่าเขา
โอ้
เห็นเพิ่นเลี้ยงก็เลยว่าเลี้ยงจั่งใดมันจั่งอยู่ได้เลี้ยงจั่งใดมันจั่งรอดนะครับก็เลย อันดับแรกก็เลยลองซื้อไข่มาเบิ่งซื้อไข่มาขีดห้นึ่งนะครับ
โอ ขีดหนึ่งจักบาทครับขีดหนึ่งครับ
ขีดหนึ่ง1,000ครับ
ขีดละพัน
แม่นครับขีดละพัน
บาท
กิโลละ10,000 บาท
กิโลละ10,000 บาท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 ก็คือว่าที่มาจากร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ ก็ แม่นครับ
ก็เอาไข่มาจากไหนครับอันนี้
เอาไข่มาจากพี่ๆในกลุ่มอันเพจนะครับ
กลุ่มเพจ
ครับ
อ๋อ
ในกลุ่มเพจบัดนี้ทดลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ
ทดลองเลี้ยงเบิ่ง
เห็นเขาว่ามันบ่ได้เลี้ยงยากนะครับมันให้มันน้ำก็บ่ได้ให้หัวอาหารก็บ่ได้ให้ให้แต่หญ้า
ให้แต่หญ้าอย่างเดียว
ให้แต่หญ้าอย่างเดียวครับ
โอ้หาแต่หญ้าให้กินพ่อ
ครับครับ ก็เลยลองเบิ่งซั่นเด้ก็มันก็บ่เสียหายนะครับเพราะว่า ผมก็เป็นคนมักเลี้ยงอยู่แล้วนะครับเป็นคนมักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังตั้งแต่น้อย
แต่หน่อยนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ก็เลยหันมาเลี้ยงตั๊กแตนเบิ่ง
แม่นครับ
เลี้ยงตั๊กแตนนี่ ตอนนี้เลี้ยงมาจากรุ่นแล้วครับนี่
ตอนนี้เลี้ยงมานี่รุ่นที่สองครับ
รุ่นที่สอง
รุ่นแรกลองผิดลองถูกก็ประสบผลสำเร็จแล้ว นะครับก็เลยเป็นอันนี้ก็เลยเป็นขยายโรงเรือนใหญ่เบิ่งนะครับโดยมีสมาชิกอ้ยู่สามคอกด้วยกัน
โอ สามคอกด้วยกัน
ครับผม
ครับ แรกๆนี่ที่เฮาเลี้ยงนี่เฮาเลี้ยงจังไดครับ
แรกๆผม ลองผิดลองถูกเบิ่งนะครับเพราะว่ามันที่มีเพจที่เขาขายไข่ก็คือว่าเขาสิให้คำปรึกษาตั้งแต่เลี้ยงจนได้ขายไข่จนได้ขายโตนำนะครับ
ครับครับครับ
ก็เลยศึกษาเบิ่งลองผิดลองถูกมาเบิ่งบัดนี้มาเที่ยวสองก็เลย มาขยายโรงเรือนเลยบัดนี้ก็เลย
มาขยายโรงเรียนเลย
เฮ็ดเป็นโรงเรือนใหญ่เลยครับบัดนี้รอบสองแล้วก็มีซุมอ้ายที่เพิ่นสนใจนำนะครับซุมอ้ายที่เพิ่นสนใจเพิ่นอยากเลี้ยง
ครับครับ เพิ่นอยากเลี้ยง
ตะกี้คนว่าผมเป็นบ้าเบิดทีบนะครับ
<laughs>
เลี้ยงตั๊กแตนคนว่าผมเป็นบ้านะครับ ก็พอแต่เฮ็ดมีรายได้ก็
ครับ
มีรายได้ มาแหน่แล้วก็เพิ่นประสบผลสำเร็จเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดตาม
รอบแรกนี่ได้ขายไปยังครับ
รอบแรกได้ขายไข่ รอบแรกผมเก็บไข่ผมก็บ่ทันเปลี่ยนนะครับลองผิดลองถูก
ครับ
ได้ขายไข่2ขีด
2 ขีด
นะครับแต่ว่าโตนี่ก็ทอดให้ซุมอ้ายกินอยู่อันบริเวณหอนะครับ
โอ้ เล่นหอเนาะอ๋อก็ลองแบ่งปันกัน
ครับ ครับ
<laughs> วันนี้รอบสองนี่คือเริ่มมีประสบการณ์แล้ว
เริ่มมีข้อมูลแหน่จักหน่อยแล้วเริ่มมีประสบการณ์แล้วครับ
ครับครับครับ เวลาเฮาเลี้ยงนี่เฮาเอาไข่ลงจังไดครับ
ตอนนี้วิธีสังเกตเฮาก็คือว่า ต้องให้มันจับคู่ก่อนครับน้องมันสิจับคู่ปุ๊บแล้วก็อีกประมาณ 4-5 มื้อมันก็เตรียมที่สิวางไข่แล้วเฮาก็ต้องเอาถาดนะครับ
โอ
แต่ถ้าเป็นกระสังบกแบบนี้เอาเป็นผมแนะนำว่าให้เป็นดินทรายดีกว่านะครับเอาดินทรายใส่กระสอบแล้วก็เวลาเก็บมันก็สิได้เก็บง่าย
้ อ๋อมันสิไปไข่ใส่ดินทราย
จังซี่ครับ แม่นครับมัน
อ๋อ
น้องตัวเมียมันสิแทงลงนะครับ
โอ้สิแท่งลงเลย
แทงตูดลงไปไข่นะครับ
ไปไข่ในดินทราย
แม่นครับ
โอ้วันนั้นเฮาก็เก็บขึ้นมาเนาะครับเนาะ
ครับผม
มาร่อนเอาเป็นบ่ครับ
แม่นครับเอามาร่อนเอาครับ
มาร่อนเอาเนาะ
ครับ
วันนี้ถ้าเฮา เลี้ยงมันเอาไข่ลงไปแล้วบัดนี้มันจากมือมันแตกมาเป็นโตครับเนี่ย
อันนี้ร่วมอบพร้อมหลังจากเขาเก็บไข่แล้วปุ๊บ ร่วมอบแล้วก็สิประมาณ15มื้อครับแล้วแต่อุณหภูมิคันมื้อใดแดดดีอุณหภูมิได้มันก็ประมาณผู้ละคน 7-8 มื้อก็ฟักแล้วครับน้องก็ออกมาแล้ว
โอ้ครับพี่น้องครับนี่เป็นเรื่องใช้ระยะเวลาบ่โดนเนาะ
แม่นครับ คาบน่าสิเป็นคาบที่4แล้วมั้งครับ
ครับครับ
คาบที่4แล้ว
แล้วแนวโน้มการตลาดเป็นจังไดครับเฮาเลี้ยงมานี่เฮามีแนวโน้มที่ว่าเฮาต้องไปขายไสส่งไสบ่ครับ
มันสิมีเพจอยู่เด้ครับซุมื้อนี้มันเป็นเพจ ทุกภาคทุกจังหวัดเลยเป็นเพจ รับซื้อตัวสดแต่ว่าไข่ก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับ
ไข่ยังขายได้เรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าถ้ามีคนสนใจไข่นี่อยากได้ไปเพาะพันธุ์เลี้ยงนำนี่ก็คือ
ติดต่อได้ที่ผมโดยตรงเลย
ติดต่อได้ที่
ก็ได้
โดยตรงเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์ยังครับมีเบอร์บ่ครับผม
มีอยู่ครับ
แนะนำเบอร์นะครับ
083
083
058
058
6549
6549
ครับผม
สนใจไข่ตั๊กแตนนะครับ ก็ติดต่อมาได้อยากไปเลี้ยงอยากไปเพาะพันธุ์ขายนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นอาชีพที่มาแรงนะครับก็ถือว่ามีตลาดรองรับนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ อันนี้เขาเรียกว่าตั๊กแตนยังครับเนี่ย
ตั๊กแตนปาตังค่าโมจิครับ
ปาตังก้าโมจินะครับโอ้
โมจิ ชื่อจีนตั๊กแตนมาจากจีนครับ
ซื้อจี นผสมญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง นี่
ตัวนี้มันสิแซ่บกว่า ตั๊กแตนบ้านเฮา
มันใหญ่สุดส่ำใดครับตัวนี้
ใหญ่สุดก็สิประมาณนิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ปาดพี่น้อง โอ้อ่อนซ่อนเพิ่นเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ ใส่พื้นที่หน่อยๆแล้วก็การดูแลก็บ่ได้ยากเนาะ
ครับ
เราสามารถไปเฮ็ดงานประจำกลับมาก็ หาหญ้ามาให้มันกินเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้น้ำก็บ่ต้องเลย
น้ำก็บ่ได้ให้หัวอาหารก็บ่ได้ให้
ง่ายก็เลี้ยงไอ้อย่างอื่นเนาะ
ครับ
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวก็ต้อง <laughs> น้ำหญ้าขาดบ่ได้คือกันนะครับพี่น้องครับโอ้ใช่แล้วครับ
กินอยู่เบิดมื้อ
กินอยู่เบิดมื้อ จากที่เลี้ยงมานี่เจอปัญหาอย่างไรบ่ครับ
ตากที่เลี้ยงมามีอยู่ครับปัญหาก็มีอยู่ หนึ่งศัตรูที่สำคัญของตั๊กแตนเลยก็คือมดนะครับ
คือมด
ตอนมันเป็นตัวน้อยๆมันสิมีมดกับ ขี้เกียจนะครับ
มีมดกับขี้เกียจ
ขี้เกียจบ้านเฮา
ขี้เกียจบ้านเฮา
ครับ
โอ
บ้านเฮาเอิ้นขี้เกียจแต่ว่าภาคกลางก็เรียกว่าจิ้งจก
้ จิ้งจกเนาะ
ครับ
มากินมันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้อันนั้นที่กองๆอยู่แม่นหยังมันฉี่มันบ่ครับ
แม่นครับฉี่มันอันนี้
อ๋อฉี่มัน
สิเก็บทุกมื้อมื้อหนึ่งหรือสองมื้อแล้วแต่หลายถ้าหลายมันก็เป็นเฮ็ดให้มันตายได้คือกันครับมันเป็นแก๊ส
อ๋อ มันเป็นแก๊สเนาะ
ครับ
ฉี่นี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งคือกัน
เป็นปัญหาหนึ่งคือกันครับ
อ๋อ ส่วนอาหารหลักๆที่เขาเอามาให้นี่มีอย่างไรครับ
อาหารหลักๆก็คือเป็นหญ้านะครับหญ้าตัวนี้อยู่ระยองมันสิดีหม่องนึงว่า หาได้ตามธรรมชาตินะครับมันสิมีอยู่หลายพื้นที่แต่กันแถวบ้านเฮาก็ต้องได้ปลูกนะครับ
โอ้
หญ้าที่ให้นี่เป็นหญ้าใดก็ได้ที่บ่มีขนนะครับ
ครับครับ
อันนี้
คือพิกัดนี่เฮาก็อยู่ในพื้นที่ระยองนะครับเนาะ
ครับนิคมพัฒนาครับ
นิคมพัฒนาครับพี่น้องครับ ตั๊กแตนอีสานบินสู่ตะวันออกครับพี่น้องครับ <laughs> บินมาไกลถึง
ระยอง
ระยองเลยครับพี่น้องครับเป็นอาชีพที่ ขยายนะครับต่อธุรกิจกันมากครับพี่น้องครับโอ้ดีแห้ง หญ้าอยู่แถวนี้ก็หาง่ายเนาะครับเนาะ
ครับ
จะเป็นแถวอีสานบ่เหลือแล้วครับเพราะว่าเพิ่นตัดไปให้งัวเบิด
หญ้าตัวนี้ที่เป็นหญ้าจักรพรรดินะครับ
หญ้าจักรพรรดิเนาะครับเนาะ
เป็นหญ้าจักรพรรดิ
สังเกตว่าก็มีกล้วยบ่ครับใบกล้วย
ใบกล้วยกินเบิดครับใบกล้วยใบคอย
ใบกล้วยใบคอยกินเบิดเลย
ครับ
โอ้
ก้านมะพร้าว
ก้านมะพร้าว โอ้ครับครับพี่น้องครับ ประมาณการในบ่ครับว่าถ้าเบิดนี่ถ้าขายนี่จะได้ประมาณจักโลครับ
คอกนี่นะครับผมลงไข่ไว้อยู่ที่6 ขีดนะครับ
6 ขีดนะครับเนาะ
ถ้าขายตัวนะครับถ้าขายตัวก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 6-7 โลได้อยู่ครับ
6-7 โลได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับถ้าไข่ถ้าล่องเอารอบเดียวก็น่าจะได้อยู่ประมาณ3-4 โลนะครับ
3-4 โล
ครับแต่ว่ามันสามารถล่องไข่ได้ประมาณ3 ครั้ง
3 ครั้งนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อเก็บได้3รุ่น
เก็บได้3รุ่นครับ
ครับพี่น้องครับ คือเฮาเลี้ยงได้ตลอดบ่ครับเนี่ย
เลี้ยงได้ตลอดเลยครับ
อ๋อบ่ว่าเป็นช่วงฤดูกาล
บ่ว่าเป็นช่วงฤดูกาลครับ
อ๋อสามารถเลี้ยงได้ตลอดเนาะ
ครับ
ยอมหญ้าไหล
ครับครับโรงเรือนนี่ก็เฮ็ดง่ายๆเลยนะครับเนาะ
ก็เป็นโรงเรียนที่ซื้อมาครับ
ที่ซื้อมาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องเพิ่นมีอีก2โรงเรือนนะครับเดี๋ยวเราไปอินเสิร์ตอีกโรงเรือนนึงครับพี่น้องครับไปชมคอกอนุบาลนะครับเนาะ
ครับ
ไปครับเดี๋ยวพานำไปนะครับ โอ้ยสังเกตว่ายางพานมานี่เป็นซุ่มยังครับผม
เป็นอันนี้เลี้ยงไก่น้ำครับ
เอาเลี้ยงไก่แล้วบ่
เฮ็ดเป็นเกษตร เฮ็ดเป็นเกษตรพ่อเพียงนะครับ
พอเพียงเนาะ
ครับ
ไก่ยังไก่ชนบ่ครับ
ไก่อันนี้ไก่ชนครับ
โอ้ย เลี้ยงไก่ชนน้ำพี่น้อง
ครับ
โอ้พันยังครับเนี่ย
อันนี้ บ่แน่ใจอันนี้เพราะว่ามันเป็นของอ้ายเพิ่น
อ๋อเอาไปปั๊มแล้วบ่
เอาไปปั๊มแล้วครับ
โอ้ พม่าบ่สายพม่า
น่าจะเป็นพม่าครับ
งามอยู่ครับ ใหญ่ไปเอาไปเบิ่งตั๊กแตนต่อครับพี่น้องครับ ตั๊กแตนปาทังก้าโมจิครับ เลี้ยงเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมก็สร้างรายได้ได้ครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็สิเห็นว่าเป็นโรงเรือนไข่ผมสิมีสองรุ่นนะครับ เป็นโรงเรือนจากตัวนั้น ตัวนี้ที่เป็นคอกอนุบาลแล้วก็ใส่เป็นโรงเรือนเลี้ยงอีกเลย แต่ว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ เพราะว่าคันหาบ่อย่ามันแยกออก คือว่าตั๊กแตนมันสิกัดกัน
โอ้
คันโตมันบ่ส่ำกันนะครับ อันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่งคือกัน
โอ้ ถ้าบ่ส่ำกันมันก็สิกัดกัน
แม่นครับ โตแข็งแรงรอด อ่อนแอก็แพ้ไป
อ่อนแอก็แพ้ไป
ครับผม
โอ้
เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งเลยก็ได้ครับ
ครับ ครับ ไปเบิ่งข้างในครับพี่น้องครับ โอ้ ตัวกำลังแตกอ่อนขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ โอ้ กระสังนี่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ครับ
เป็นกระสังอนุบาลนะครับ พี่น้องก็เริ่ม กระสังนี่ลงไปจักขีดครับ
ลงไข่ไป 2 ขีดครับ
ลงไข่ไป 2 ขีด
ครับ
ครับพี่น้องครับ ไข่ไป 2 ขีดก็เต็มเลยครับ สังเกตว่าอุปสรรคหนึ่งก็สิเห็นไก่น้อยเนาะ
อันนี้อาศัยว่าเลี้ยงไก่นำ
เลี้ยงไก่นำเนาะครับเนาะ
ใส่พื้นที่ที่มีให้จำกัด เนื่องด้วยเป็นพื้นที่ที่เจ้าของหอเพิ่นก็ใจดี ได้รับความอนุเคราะห์มา
โอ้ ให้ใช้ประโยชน์ได้นะครับเนาะ
ครับ
โอ้ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮา
เจ้าได้มาทับกับเลย
เดี๋ยวลองเปิดเบิ่งข้างในเลย ได้บ่ครับผม เอาละครับ เบิ่งตัวน้อยเพิ่นนะครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ คุณนะครับ โอ้
อันนี้เป็นรังสาม
อันใดก็ครับ
รังสามครับ รังสามก็คือลอกคราบแล้ว
คราบแล้ว รังสามแล้ว สามครั้งเนาะ
ครับ
อันนี้ลอกคราบก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ พี่น้องกำลังเต็มเลยครับ ถือว่ามีพื้นที่ที่เฮ็ดให้เฮาสามารถที่จะเพาะพันธุ์ได้สะดวกนะครับเนาะ
ครับ
พื้นที่ก็โล่งครับพี่น้องครับ
ผมขอฝากเทคนิคสำหรับมือใหม่คนที่สิคิดสิเลี้ยงสิเลี้ยงนะครับ
ครับ ครับผม
สังเกตเบิ่งบ่เป็นหยังหญ้าคือต้องห้อยให้ แล้วก็ตั้งเป็นกอนะครับ ตัวนี้น้องเขาสิกินดีนะครับ มันเหมือนแบบเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ
ครับ
แต่ว่าคันวางไว้นอนกับพื้นน้องสิบ่ค่อยกินนะครับ เหมือนเขาจะบ่รู้สึก เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็อีกเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง
อีกเป็นเทคนิคหนึ่งสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็คือการให้อาหารให้หญ้า
แม่นครับ
ถ้าให้หญ้าในลักษณะที่ห้อยนี่เขาสิกินดีกว่า
เขาสิกินดีกว่าครับ
อ๋อ ถ้านอนอยู่จั่งซี้เขาสิบ่ค่อยถนัด
เขาก็สิบ่ใครกินบ่ใคร
บ่ค่อยกินเนาะ
ครับ
ก็คือธรรมชาติของตั๊กแตนกับต้นหญ้านี่ส่วนใหญ่หญ้ามันก็ยืนต้นนะครับเนาะ
แม่นครับผม
แต่ธรรมชาติเขาก็บินไปเกาะกินในลักษณะที่ แบบยืนต้นนะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
เพราะถ้าเฮาห้อยก็มันก็คล้ายแบบว่าเป็นต้น
เลียนแบบธรรมชาติ
เป็นเลี้ยงต้นหญ้าธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตั๊กแตนเขาก็สิกินนะครับโอ้อันนี้ก็ เป็นอีกเทคนิคและวิธีหนึ่งที่ คนเลี้ยงตั๊กแตน ต้องควรฮู้ไว้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เพื่อที่ให้ตั๊กแตนเฮาเจริญเติบโตไวนะครับพี่น้องครับ
แล้วก็น้องก็สิกินหญ้าแล้วก็โตไวนะครับ
กินหญ้าแล้วก็โตไวนะครับเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
ออกทุกไข่เลยตอนนี้
ออกทุกไข่เลย <laughs>
ออกทุกแผงออก ทุกย่วงออกทุกร่อนเนาะคันแม่นบ้านเฮาเนาะ
ออกทุกรอดนะครับเนาะ ไอ้รุ่นนี้มันใช้เวลามาจาก
รุ่นนี้
เมื่อไหร่ครับเนี่ย
19มื้อครับ
19 มื้อแล้วเนาะ
19 ถึง20วันครับ
อ๋อ19 20 วัน
ตัวนี้
มันนี้เขาสิจับไปจำหน่ายนี่ อายุมันเต็มที่เท่าไหร่ครับผม
น้องตั๊กแตนนี่จะมีอายุขัยของเขาก็คือ60มื้อนะครับ
60 มื้อนะครับเนาะ
หรือ2เดือนนะครับ
2 เดือนก็คือ
เขาก็สิตายเอง
ตายเองเนาะครับอ๋อเขาก็คือว่าต้องภายในนี่เขาก็ต้องจำหน่ายได้แล้วนะครับเนาะ
เลยครับ แม่นครับ
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับเดี๋ยว ใกล้ฮอดเวลาก็เดี๋ยวมาอุดหนุนเพิ่นเอาไป นะครับ เป็นอาหารนะครับพี่น้องครับโอ้
ยำหลอก
โปรตีนสูงด้วยครับนี่ตั๊กแตนนี่
โปรตีนสูงนะครับเนาะ
แม่นครับเพราะมัน
ปาตังก้าโมจินะครับพี่น้องครับเลี้ยงง่ายๆครับพี่น้องครับใส่พื้นที่หน่อยๆ นะครับ โรงเรือนนี่ก็สิประมาณเมตรครึ่งถึง3 เมตรได้ครับเมตรครึ่ง2 เมตรครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
โอ้ การเลี้ยงกันนี่แหละครับมุ้งเพิ่นครับ มุ้งนี่เป็นมุ้งสำเร็จเนาะครับเนาะ
ครับ
บอกได้ป่ะครับว่ามุ้งนี่ ใส่ทุนซื้อมาเท่าไหร่ครับ
มุ้งตัวนี้จะอยู่990บาทรวมส่งนะครับ
รวมส่งอ๋อสั่งออนไลน์บ่
ครับ สั่งออนไลน์ครับมันสิมีเพจ
กับบ่แพงนะครับเนาะ แล้วก็เบิ่งแล้วก็มุ้งก็หนาแน่นครับพี่น้องครับ หนาแน่น
ผมแนะนำว่าให้ซื้อเอาดีกว่านะครับถ้า เฮาซื้อผ้ามาเย็บเอง มันอาจคุณภาพอาจสิบ่ได้ดีส่ำเฮาสั่งเพิ่นมาจังซี่ละ
ก็คือเขา
ครับ
เย็บมานะครับเนาะเขาก็
ซึ่งราคามันก็บ่ได้สูงปานใด
อันนี้ก็ลดเวลาเฮานำนะครับเนาะ
แม่นครับผม
เฮาบ่ต้องไปเสียเวลาไปเย็บไปหยังนะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดเลยครับ เอาละครับเฮาก็ได้เบิ่งทั่วๆแล้วก็ได้เรียนรู้ศึกษาเทคนิคและก็การเลี้ยงของเพิ่นตั้งแต่ วางไข่จน ขายเลยครับแล้วก็การให้อาหารเป็นจังได โอ้สำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้ความรู้ในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับปาตังก้าโมจินะเป็นอลังการงานตั๊กแตน อาชีพใหม่มาแรงครับ
อือฮึ ครับ
อาชีพหลักก็ดีอาชีพเสริมก็ ดีคือกันครับพี่น้องครับถือว่าสร้างรายได้ให้เฮาครับพี่น้องครับ ครับเป็นแนวทางสำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงตั๊กแตนนะครับเด้อ
รีบถาม
เอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอบคุณเจ้าของ ฟาร์มตั๊กแตน เพิ่นหลายๆ ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ